เนี่ยพีชเลยชมพูมะนาวเลยแหละ
สวยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพามาชมไม้ของบ้านสวนแฟนฟินนะคะ จัดโปรรับลมหนาวให้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณฝนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่นุชค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาจัดโปร
วันนี้มาจัด
รับลมหนาวกันเนาะ
ได้
ค่ะ
เลย
วันนี้มีอะไรมาบ้างเอ่ย
วันนี้ก็ถือเป็นไม้เด็ดของสวนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ไม้เด็ดไม้เด็ดที่
ไม้เด็ดเลย
บ่มเพาะ
หวงด้วย
เออใช่ใช่ใช่
แอบหวงด้วยนะคะ
อ่า มา
มาที่ต้นแรกค่ะ
แบ่งปันมาแบ่งปัน
ค่ะ
เอาต้นนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นนางกวักด่างทองนะคะไม่ใช่เหลืองนะด่างทองอันนี้ใบล่าสุดเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่ใบล่าสุด
สวยมากเลย
ใช่ใช่ ต้นนี้ฝนพิเศษให้590 บาทรวมส่งให้
ว้าว ราคาดีมากค่ะ
ค่ะ ด่างทองเด้
ค่ะ
อจ้ะ
สวยมาก
นี่ นะ
590 นะคะ
590 บาทเลย
ค่ะ
แล้วก็มาตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่าง
ค่ะ
ใบใหม่เขานี่ค่ะใบใหม่เพิ่งกางออกมาก็สีจะหายหน่อยนึงแต่ฝนดีใจนะถ้าด่างต่อไปเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงฝนว่าใบเนี้ยด่างจัดแล้ว
ค่ะ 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 อันนี้สวยเลย
ใช่ใช่
ค่ะ สวยเลยค่ะ
แต่ยังไงถ้าเขาด่างเขาก็ด่างอันนี้ก็ด่างกระจาย
ค่ะ สวยมาก
นี่ค่ะ ฟอร์มเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ4 ใบ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้ฝนจัดให้ที่ 3,900
ค่ะ
3,900 ฟอร์ม4ใบค่ะกระถาง4นะคะ
ค่ะ ค่ะ ฟอร์มสวยด้วยนะคะ
ถาง 4รากน้องคือทะลุและ
ราก มาแล้วค่ะใช่
ก็คือเปลี่ยนกระถางได้เปลี่ยนกระถางได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นดำด่างไซส์เล็ก
ค่ะ
แล้วก็มาดำด่างไซส์ใหญ่
สวย
ค่ะ ไซส์ใหญ่ใบนี้ก็เกือบจะทิ้งนี่ใบใหม่เขาค่ะ
ใหญ่ค่ะ ใหญ่ ค่ะ สวยมากเลย
เนี่ยค่ะพอเขาก็ด่างทุกใบนะแต่ออกสีแบบนี้
ค่ะ
พอใบใหม่มาด่างเงี้ยเขาก็จะสลับกันไปเนี่ยคือธรรมชาติของไม้ด่างเนาะพี่นุช
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ2 4 6ต้นนี้6ใบ
ค่ะ
อยู่ในฟอร์มกระถาง4เหมือนกันเนี่ยราก
ค่ะ ลากมา
น่าจะต้องได้เปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
5,900 บาทต้นนี้ค่ะ
ว้าวค่ะ สวย
ใช่ฟอร์มใหญ่
ราคาดีด้วยนะคะ
ตั้งแม่ได้
ใหญ่มากค่ะกระถางนี้นะคะ
ไม่กล้าวางแรงกว่ารากสะเทือน
<laughs>
ทะลุ
ไปที่
ตัวนี้เป็น บุษราคัมด่าง เขาเรียกอะไรเลมอน
ค่ะ
ค่ะเลมอนเลมอนนี่ค่ะ
อันนี้สวยเลย
อันนี้เป็นใบที่สองนะ
ค่ะ ใบที่สอง
อันนี้คือใบล่าสุด
ค่ะก็ติดด่างมา
ใบล่าสุดก็ ค่ะติดด่างแต่ด่างน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ ใบนี้ก็ลุ้นกันอีกหน่อยตั้งท้องแล้ว
ค่ะกำลังมาใช่
ค่ะเขาเป็นไม้ชิ้นตานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นไม้ชิ้นตาเดี๋ยวฝนให้ดูรากนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ <laughs> รากมาแล้วแข็งแรงแหละฝนก็เลยเอามาแบบนี้ฝนก็กลัวก็ต้องเปลี่ยนกระถางได้แล้วค่ะ
ว้าว รากเยอะมากค่ะใช่ <chuckles> ค่ะ
ตัวนี้ก็ให้เท่ากับดำน้อยดำด่างน้อย
อา ค่ะ
ใช่ 3,900ให้เท่ากันให้เท่ากัน
3,900 อา ถ้าสมมุติว่ามีคนอยากได้แพ็กคู่ล่ะคะ
แพ็คคู่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาฝนพิเศษให้เลยถ้าแพ็คคู่นี้
ค่ะ
ให้ 5,000 พร้อมส่ง
ว้าว
ถ้าจัดแพ็คคู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ราคาดีค่ะ
ดำเล็กกับบุตรเล็กเนี่ย
ค่ะ
ค่ะคู่นี้เลย
ค่ะ
จ้ะ 5,000 ถ้วน
สวยเลยราคาดีด้วยนะคะ
ค่ะ up size ได้แล้วนะเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่
มาน้องบุตรใหญ่อยู่ในฟอร์มกระถาง4เหมือนกัน
สวย สวยมาก
ค่ะ
ค่ะ
ใบใหม่เขาแบบ
สวยมากเลย
วางข้อเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็วางข้อแต่แข็งแรงแข็งแรงมากอุ้ยลม
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ลมแรงค่ะวันนี้ลมแรงมาก
เนี่ยค่ะ ค่ะ
สีสวยมากเลยนะคะ ด่างดีด่างทุกใบเลยนะคะ
นี่เลยอนาคตไกลเดี๋ยวฝนให้ดูรากนะ
ใบนี้ฮาล์ฟค่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะดูสิฝนก็กลัวรากเขาจะช้ำเนี่ย
<laughs> ทะนุถนอมรากมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ
<chuckles> ค่ะ
ตัวนี้ให้ 5,900 บาท
ค่ะ
ค่ะ เลี้ยงแบบไม่ต้องอีแวบนะคะเลี้ยงธรรมชาติแต่ว่าใต้สแลนสัก
ค่ะ ค่ะ สวยมาก
70-80%
ค่ะ
ค่ะได้
สวยมากเลยต้นนี้
ถ้าจะจัดคู่อีกไหม
จัดได้ไหมคะ
ดำใหญ่กับบุตรใหญ่คู่นี้
ค่ะ ค่ะ เท่าไรคะ
10,000 บาทถ้วน
ว้าว
ค่ะ จัดให้
สวยมากเลยค่ะ
เอาไปแบบ
สวยทั้งคู่เลยนะคะ
รับลมหนาวไปเลยในลมแรงๆเนี่ยรับว้าย
<chuckles> ลมแรงมาก <chuckles>
ไหลไปเอ้ยเนาะ
ลมแรง ลมแรงสุดๆ
ค่ะสำหรับคู่นี้นะ
<chuckles> ค่ะ
ฝนห่วงใบใหม่เขาเพิ่งกลาง
ค่ะ
อ่ะ
สีเขาจัดจ้านมากอ่ะ และต้นนี้
แถมน้องกวักมรกตดำด่าง
ค่ะ ดูความด่าง
ใบเขาจะด่างสีนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นด่างชมพูใช่ไหมคะ
นี่เลย มันออกแม่ของเขาน่ะเป็นสีส้ม
ใช่ไหม
เป็นสีส้ม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเป็นส้มแบบนี้สองใบนี้ก็จะกระจายหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ชอบกระจายกระจายแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เขาฝนกลัวเขา
ค่ะ
เลี้ยงยากมันเลี้ยงยากนะ
ค่ะ
ก็คือฟอร์มเนี่ยค่ะสองกอเลยนะคะ
อ๋อมีสองกอ
แต่ภายใต้กอก็จะมีแต่หน่อเขาใหญ่นะหน่อเขาใหญ่อันนี้ก็รอเปลี่ยนกระถางเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
มีสองกอเลยนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะ ค่ะ นี่ อย่างกอนี้ความด่างเขาก็จะประมาณนี้
อ๋อค่ะ นี่แอบ
ก็จะมีแอบ
แอบค่ะแอบ
ใช่
ค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะด่างเกือบทุกใบแต่เป็นด่างกระจายก่ระจาย
อันนี้ ค่ะใช ใช่อันนี้เปิดเท่าไรคะ
ขอที่ 15,900 บาท
ว้าว
เปิดให้
ได้สองกอนะคะท่านผู้ชม
เป็นฟอร์มกอไปเลย
ค่ะใช่แล้วก็
เขามีคนขอซื้อใบเนี้ย 5,000 ใบเดียวอ่ะ
ค่ะ
ผมบอกขอเถอะไม่ขอไม่ขายเพราะว่าก้านเขาด่างจริง
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่า มันก้านมันเล็กอะเนาะ
ค่ะ
ผมกลัวไม่รอด
ค่ะ
ถ้ายกก็ยกไปหมดเลยดีกว่า
เนาะคุ้มอันนี้คุ้มเลยค่ะคุ้มเลยใช่
ใช่คุ้มกว่าผมบอกเลยเขาขายใบเดียวก็อย่างเงี้ย
<chuckles>
3,000 4,000 แล้วเนี่ย
ค่ะ
ด่างน้อยๆหน่อยอย่างเงี้ย
สวยจริงค่ะสวยจริงใช่ฟอร์มนี้เลย
นี่เลยค่ะฟอร์มนี้นะ นี่แหละนำเสนอกันก็ประมาณนี้ของบ้านสวนแฟนฟิน
ค่ะค่ะ
ไม้แบบ love
ถ้าชอบต้นไหนนะคะสามารถโทรหาคุณฝนได้เลยนะคะนุชจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณฝนมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่นุชค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นุชฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ